ยังมีอีกประเด็นหนึ่งค่ะที่เป็นข่าวเป็นคราวกันออกมานะคะนั่นก็คือเรื่องของแอสตราเซเนกาเมื่อวานนี้มีคำยืนยันออกมาแล้วนะคะคุณผู้ฟังคะแอสตราเซเนกานั้นนะคะมีข่าวออกมาว่าจะมีการส่งวัคซีนนะคะตรวจสอบคุณภาพนะคะเห็นบอกว่าการตรวจสอบคุณภาพนั้นก็ตรวจสอบคุณภาพผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะเก้าล็อตและก็เตรียมที่จะส่งตามแผนในเดือนมิถุนายนนี้ โดยนะคะมีข่าวกันออกมาจากทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์เปิดเผยว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นนะคะได้รับตัวอย่างวัคซีนแอสตราเซเนการุ่นที่มีการผลิตในประเทศไทยโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดจำนวนเก้าล็อตการผลิตเพื่อเข้ามาตรวจสอบคุณภาพล็อตการผลิตวัคซีนซึ่งผลการตรวจสอบผ่านการรับรองไปแล้วเก้าล็อตมีทั้งนะคะรุ่นการทดลองและก็รุ่นการผลิตใช้จริงในคนและนอกจากนี้นะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ได้มีการส่งตัวอย่างวัคซีนแอสตราเซเนกาอีกห้าล็อตการผลิตเนี่ยเข้ามาตรวจสอบคุณภาพเพิ่มเติมโดยปกติเนี่ยจะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณสามวันและในจำนวนเก้าล็อตการผลิตที่ผ่านการตรวจสอบและอีกห้าล็อตที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนั้นยังไม่ทราบว่ามีจำนวนเท่าไหร่แต่คิดว่ามีจำนวนมากซึ่งโดยปกติแล้วนะคะถ้ารุ่นการผลิตแรกๆเนี่ยฝีมืออาจจะยังไม่คล่องไม่เชี่ยวชาญแต่ละรุ่นอาจจะได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านโดสแต่ว่ารุ่นถัดๆไปเนี่ยอาจจะได้นะคะ สองจุดห้า ล้านโดสถึง สาม ล้านโดสเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาและก็กระบวนการที่ชำนาญมากขึ้นโดยเก้าล็อตการผลิตที่ตรวจแล้วเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรนะคะแล้วก็อีกห้าล็อตที่กำลังตรวจสมมุติว่าไม่มีปัญหาอะไรผ่านการรับรองทุกล็อตก็น่าจะได้หลายล้านโดสและยังไงก็ตามเรื่องของการกำหนดส่งนั้นนะคะทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะก็บอกว่าตนไม่ทราบแต่ทราบว่าบริษัทนั้นยืนยันค่ะว่าจัดส่งให้ล็อตแรกตามแผนเดือนมิถุนายนนี้แน่ โดยเก้าล็อตการผลิตที่ตรวจแล้วเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาเนี่ยนะคะแต่ว่าในหลักการก็คือตรวจก็คือตรวจเหมือนกับก่อนหน้านี้นะคะที่มีการนำเข้าวัคซีนของแอสตราเซเนกาจากเกาหลีใต้ที่ตรวจสอบคุณภาพการผลิตเรียบร้อยแล้วแต่ว่ากว่าจะนำของนะคะกว่าจะนำของเนี่ยออกไปได้มันใช้เวลาประมาณสิบวันแล้วค่ะกว่าจะกระจายไปฉีดได้เพราะว่าแอสตรานะคะ Global เนี่ยเวลาโรงงานเขาโรงงานไหนก็ตามที่ผลิตเนี่ยจะต้องเอาเอกสารกระบวนการผลิตทั้งหมดมาตรวจสอบคุณภาพแล้วก็ดูคุณภาพของตัววัคซีนถ้าเขาดูแล้วจบก็โอเคส่งเอกสารข้อมูลสรุปการผลิตและการควบคุมคุณภาพของผู้ผลิตและจากนั้นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะนำผลตรวจสอบล็อตการผลิตที่ดำเนินการไปแล้วนั่นแหละค่ะและเอกสารที่ได้จากบริษัทเนี่ยมาตรวจสอบเทียบเคียงใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะคะถ้าตรงกันเนี่ยก็ออกใบรับรองเป็นล็อต release นะคะแล้วก็จะมีการส่งมอบวัคซีนให้กับทางกรมควบคุมโรคได้ซึ่งวัคซีนซีโนแวคก็เหมือนกันที่ส่งวัคซีนมาตรวจสอบก่อนนะคะนี่แหละค่ะมันเป็นขั้นตอนนะคะต่างๆที่มีกันออกมาโดยเฉพาะกับทางบริษัทแม่ด้วยนะคะก็ยืนยันนะคะว่ามิถุนายนนี้มาแน่สำหรับแอสตราเซเนกานะคะ